สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวรอบโลกโดย ATFX นะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมนะครับผมนักวิเคราะห์ทีม ATFX นะฮะก็จะมาเล่าข่าวรอบโลกสำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมวันจันทร์นะครับผมให้ฟังนะครับ สำหรับวันจันทร์นี้นะครับสัปดาห์นี้ต้องเปิดก่อนว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่มีสัปดาห์แห่งการประชุมนะครับเรามีอีเวนต์การประชุมค่อนข้างหนาแน่นนะครับผมทั้งเรื่องของการประชุม ธนาคารกลางนะครับการประชุม OPEC นะครับผมแล้วก็มีเรื่องของตัวเลขของธนาคารกลางเนี่ยมีประชุมหลายที่เลยทั้งของฝั่งอังกฤษ BoE นะครับผมทั้งเรื่องฝั่ง ECB นะครับยูโรนะครับผมแล้วก็ออสเตรเลีย RBA นะครับผม สามธนาคารกลางที่มีการประชุมรอบนี้นะครับจะส่งผลให้สกุลเงินที่นักลงทุนสนใจอยู่เนี่ยอาจจะมีความผันผวนเพิ่มขึ้นมากเป็นพิเศษนะครับเช็คตารางปฏิทินเศรษฐกิจได้นะครับผมแล้วก็จะมีการประชุมนะครับวันอังคารเป็นพรุ่งนี้สำหรับค่าเงิน เอ ยู ดี นะครับแล้วก็จะเป็นการประชุมในวันพฤหัสของเวลาบ้านเรานะครับผมของทางสหราชอาณาจักรแล้วก็ยุโรปนะครับผมให้ดูจับตาดูช่วงสามวันนี้ไว้นะถ้าใครมีออเดอร์ไม่อยากชนก็ระมัดระวังไว้นะครับผมทีนี้มาดูกันที่ story ก่อนสรุปภาวะตลาดก่อนครับ ตลาดช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาครับผมผม base เอาจากวันศุกร์นะคริปโตผมก็ เดี๋ยวถ้าทำเทียบได้เดี๋ยวจะเทียบแบบวันเทียบวันเสาร์อาทิตย์ก่อนหน้าให้นะครับ สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับในสัปดาห์นี้จะเป็น น้ำมันนะครับผมแล้วก็ NASDAQ มีตลาดหุ้นมีสองตัวนะครับ NASDAQ ดาวโจนส์แล้วก็ เจ พี สองสองห้า นะครับผมเริ่มเห็นสัญญาณกลับตัวเริ่มเห็นแนวรับเริ่มมีแนวลุ้นได้แหละว่าเอ้ยอาจจะเป็นสัญญาณให้เราสามารถเข้าไปเทรดช้อนสั้นๆส่วนเทรดสั้นๆได้นะครับผมในขณะที่ตลาดพันธบัตรครับก็เหมือนจะใจเย็นลงนะครับผมเริ่มรู้สึกว่าเรทที่มีการปรับขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะก็เริ่มมีแรงซื้อเข้าไป แย่งชิงนะครับตลาดส่วนใหญ่นะครับผมตลาดบอนด์นี้จะเป็นตลาดที่เราจะต้องจับตาดูไว้เพราะว่าเป็นต้นทุนหรือเป็นแบบวิธีการย้ายเงินของเงินก้อนใหญ่ในตลาดนะครับ ทีนี้มาดูประเด็นเมื่อวันศุกร์ก่อนครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยทางสหรัฐนะครับได้ประกาศตัวเลข พี ซี อี นะครับผมซึ่งเป็นตัวเลขเกี่ยวกับการบริโภคของสหรัฐนะครับผมโดยจะมีข้อมูลทั้งเรื่องของรายได้นะครับมีเรื่องข้อมูลของการใช้จ่ายนะครับมีข้อมูลเรื่องของราคานะครับล่าสุดนะครับผมทางเจอโรม พาวเวลได้บอกไว้ว่าเขาจะจับตาดู พี ซี อี เป็นตัวแทนของเงินเฟ้อไม่ใช่ ซี พี ไอ นะครับซึ่ง พี ซี อี รอบนี้ครับผมถ้ารวมราคาน้ำมันกับอาหารเข้าไปด้วยนะครับมีการปรับตัวเป็นเงินเฟ้อขึ้นถึง ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราอาจจะขี้โกงไปหน่อยนะมีอาหารกับพลังงานใช่ไหมราคาน้ำมันขึ้นราคาอาหารขึ้นนะครับผมงั้นถ้าตัดออกก็ยังเป็น สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีครับนักลงทุนครับ สถานการณ์นี้กำลังบอกอะไรเราสถานการณ์นี้กำลังบอกเราว่าเงินเฟ้อในสหรัฐเนี่ยอันนี้ที่ผมเห็นพาดหัวข่าวนะคือสูงที่สุดในรอบอ่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสาม เลยนะครับผมถือว่าเป็นตัวเลขระดับเงินเฟ้อที่ผมคิดว่าทำให้สหรัฐนะครับผมหรือเฟดเนี่ยน่าจะมีโอกาสสูงขึ้นในการเดินเกมนโยบาย tightening นะครับเพื่อคุมเงินเฟ้อให้อยู่เพื่อคะแนนเสียงของโจไบเดนเองนะครับถ้าเขาคุมไม่อยู่เนี่ยแล้วเขาเกิดแพ้เลือกตั้งขึ้นมาเนี่ยก็จะวายป่วงกันได้นะครับผมแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าโจไบเดนสามารถชนะการเลือกตั้ง midterm ได้นะครับ จุดยืนของเจอโรมพาวเวลเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนไปได้นะครับผมอาจจะกลับมาอ้าวไหนๆก็ได้อยู่ต่อแล้วนี่ก็ปรับนโยบายเลยละกันอาจจะเป็นแบบนั้นแทนนะครับผมนั่นคือเรื่องราวของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับผมเรื่องของเงินเฟ้อที่ทำท่าทางจะสูงขึ้นนะครับผมข้อมูลเพิ่มเติมครับผมคือรายได้ของประชาชนนี่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะซึ่งรายได้ที่เพิ่มขึ้นรอบนี้ครับเป็นการเพิ่มขึ้นจากการจ้างงานนะฮะเป็นการเพิ่มขึ้นที่ค่อนข้างยั่งยืนนะครับในขณะที่การใช้จ่ายครับผมมีการปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเทียบกับเดือนก่อนหน้า บ่งบอกอะไรล่ะครับมันกำลังบ่งบอกว่าสถานการณ์ไวรัสโควิดโอไมครอนนะครับผมที่คุยกันตั้งแต่ช่วงเดือนที่แล้วส่งผลต่อการบริโภคคนก็เริ่มไม่มั่นใจว่าจะจับจ่ายใช้สอยกลัวโดนล็อกดาวน์กันอีกรอบหนึ่งในเดือนที่แล้วนะครับ ทีนี้ นั่นก็จะเป็นสรุปเรื่องราวตัวเลขเศรษฐกิจ พี ซี อี ของสหรัฐครับผมประเด็นที่สองครับผมจะเป็นเรื่องของ Tesla ครับจริงๆเขาประกาศงบตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาแล้วล่ะแต่ทีนี้ผมเห็นมี heading ที่น่าสนใจคือเรื่องเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ของ Tesla นะครับผมก่อนอื่นเลยขออนุญาตพาไปดูงบของ Tesla ก่อนนะครับผมงบการเงินของ Tesla เนี่ยได้มีการประกาศออกมานะครับทำผลงานได้ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้นะครับ คาดการณ์ว่าจะมีกำไรต่อหุ้นนะครับราวๆ สองจุดสามหก เหรียญต่อหุ้นนะครับทำได้จริง สองจุดห้าสี่ เหรียญต่อหุ้นถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับทำกำไรได้มากกว่าที่คาดยังไงก็ตามครับถ้าเราลองพิจารณาดูเนี่ยราคาหุ้น Tesla นะครับตอนนี้อยู่ราวๆแปดร้อยกว่าเหรียญการที่เขาทำกำไรได้สองเหรียญต่อหุ้นเนี่ยอาจจะต้องถือกันนานหน่อยนะคือ ก็ถือว่าราคาที่มันลงมาเนี่ยยังค่อนข้างแพงอยู่นะครับผมสำหรับ Tesla โดยที่ เอ ที Premier ครับผมเครื่องมือของทาง เอ ที นะครับประเมินราคาพื้นฐานของ Tesla ไว้ว่าอยู่ที่ราวๆสองร้อยเจ็ดสิบหกเหรียญโอเคทุกคนใจเย็นๆก่อนผมรู้ว่ามันไกลและค่อนข้างเป็นไปไม่ได้มากๆที่จะลงไปราคาพื้นฐานแน่นอนครับมันเป็นหุ้นเทคครับมันเล่นตามความคาดหวังของมวลชนอยู่แล้วดังนั้นเราขอให้ติดตามนวัตกรรมและลองต้องต้องใช้ความเชื่อมั่นในมันหน่อยนะในการเทรดนะครับผม นี่คือภาพลักษณะรายได้แล้วก็กำไรของ Tesla นะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถทักมาสอบถามหลังไมค์ได้นะฮะไม่งั้นมันจะยาวเกินไปนะครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจของ Tesla ครับผมรอบนี้คือการเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ครับคือโปรเจกต์ Tesla Bot นะครับในรายงานผลการในในรายงาน Earning Call นะครับผม อีลอน มัสก์นะครับผมกับในทีมงานเนี่ยเขาเริ่มมาบอกว่าในอนาคตนะครับ over time นะครับไม่ได้บอกว่าจะเริ่มทำวันนี้เลยนะครับผม อาจจะมีการเปลี่ยนโฟกัสจากรถยนต์ไฟฟ้านะครับเป็น Tesla Bot ซึ่งจะเป็นหุ่นยนต์ที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ทำงานได้หนักกว่ามนุษย์นะครับผมเขาต้องการที่จะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อให้ไปทำงานโจมตีอันตรายแทนคน สิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่ถ้านักลงทุนเป็น เอฟ ซี Tesla นะครับจะต้องติดตามเอาไว้นะว่าเริ่มมีความคืบหน้ามากน้อยแค่ไหนนะครับผมอาจจะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เอามาใช้เทียบเคียงได้เลยนะครับผม จริงๆ ถ้าใครได้อ่านรายงาน Big Idea ของ ARK เนี่ยก็จะเห็นแล้วล่ะครับว่า อุตสาหกรรมที่จะโตต่อจาก อี วี เนี่ยจะเป็นรถยนต์กับ เอ ไอ จะเป็นหุ่นยนต์นะครับกับ เอ ไอ ซึ่งนี่เลยครับ Tesla ก็ move ได้อย่างรวดเร็วนะครับกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะครับ ลองดูก่อนนะครับผม อันนี้เป็นภาพเล่าคร่าวๆมาเล่าให้ฟังนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับผมจะเป็นอ่าจริงๆผมเล่าเรื่อง Week Ahead ไปแล้วแหละว่าจะมีอะไรที่ต้องติดตามบ้างนะครับ ก็ถ้าใครที่เป็นเทรดเดอร์ Forex นะครับผมเทรดสกุลเงิน เอ ยู ดี นะครับเทรดสกุลเงินปอนด์นะครับเทรดสกุลเงินยูโรนะครับให้จับตามองการประชุมธนาคารกลางสัปดาห์นี้ไว้นะครับผมอาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะส่งให้คุณหนุ่มเล่าเรื่องเกี่ยวกับ OPEC ให้ฟังนะครับ
ขอบคุณคุณจ๊อบด้วยนะครับ ก็สำหรับของผมนะจะมาอัปเดตในเรื่องของข่าวน้ำมันนะครับ OPEC ที่กำลังจะประชุมในต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือจะเพิ่มกำลังการผลิตนะครับ สี่แสน บาร์เรลต่อวันนะครับ ไปจนถึงเดือนเมษายนนะปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับนะหรือว่าอีก สี่ เดือนต่อจากนี้นะครับ <coughs> ทีนี้ครับราคาน้ำมันนะครับ เพิ่มขึ้นสูงนะไปแตะ high เดิมนะเกือบเกือบ high เดิมนะครับ เพราะว่า high เดิมที่ ที่เขาวัดไว้นะครับ ที่ในข่าวโตเกียวรอยเตอร์วัดไว้นะครับ ก็คือ เดือนตุลาคมปี สองพันสิบสี่ นะครับนะเบรนท์นะครับอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ แต่ว่า ดับเบิลยู ที ไอ นะครับอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดสี่ นะครับ เมื่อวานที่ผ่านมาครับก็เกือบจะถึงแล้วนะครับ ทีนี้ครับปัจจัยที่มากระทบกับราคาน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยเดิมๆนะหนึ่งคือ OPEC นะครับที่พยายามพยายามที่จะ ค่อยๆเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันนะครับ ซึ่งมันตามไม่ทันกับ demand ที่มัน ขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากที่ เราอยู่กับโควิดได้นะครับ ความตึงเครียดนะครับ ระหว่างรัสเซียนะครับกับทางตะวันตกนะหรือว่ายูเครนนั่นเองนะครับ นะก็ด้วยเหตุผลที่ว่ารัสเซียนะครับเป็นผู้ผลิตนะน้ำมันรายใหญ่อันดับสองของโลกนะครับ เสร็จแล้วก็อีกอันนึงครับคือ กลุ่มกบฏฮูตีนะครับนะทำการโจมตีนะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะหรือว่า ยู เอ อี นะครับ ซึ่ง ซึ่งถูกโจมตีนะโดยกลุ่มฮูตีของเยเมนนั่นเองนะครับ ถามว่ามันสำคัญยังไงก็เป็นปัจจัยที่ทำอาจจะทำให้เกิดการขาดแคลนนะครับ ตัว supply น้ำมันเพิ่มขึ้นเองนะเรามาดูเรื่องของ oil consumption ก่อนนะครับ ก็คือ ยู เอ อี นะครับ มีการบริโภคน้ำมันนะครับ เกือบเกือบหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวันนะ แปดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาร์เรลนะครับ แต่ว่ามาดู oil production ครับ วันวันหนึ่งนะครับเฉลี่ยแล้วนะครับ ยู เอ อี นะครับ ผลิตน้ำมันออกออกมานะครับ สามล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ถูกโจมตีนะแล้วมันกระทบกับการผลิตน้ำมันขึ้นมานะครับ ก็จะทำให้ supply น้ำมันเนี่ยมันถดถอยลงไปอีกนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นในหัวข้อในข่าวนะ แล้วก็ สุดท้ายครับนะสุดท้ายครับ เที่ยวบินนะฮะเที่ยวบินในอเมริกาครับกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย แห่งนะครับของของของอเมริกานะครับถูกยกเลิกในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนื่องจากว่านะถูกพายุฤดูหนาวพัดถล่มนั่นเองนะครับอเมริกายังเป็นฤดูหนาวนะยังเป็นหน้าหนาวอยู่มีหิมะตกอยู่นะครับก็ทำให้เที่ยวบินนะถูกระงับลงไปนะครับก็ตรงนี้นะฮะอาจจะทำให้ดีมาน้ำมันเนี่ยลดลงไปเล็กน้อยนะครับลดลงไปเล็กน้อยนะแต่โดยรวมแล้วนะครับนะแต่โดยรวมแล้วเนี่ย supply มันน้อยกว่านั่นเองนะครับก็จะเป็นปัจจัยหนุนนะครับนะฮะ week นี้นะมองว่าน้ำมันน่าจะสามารถปรับตัวขึ้นไปได้นะครับก็เล็งๆดูไว้นะครับนะตามแนวราคาที่ข่าวนะได้ได้ปรากฏไว้นะครับก็คือ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ นะ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะ แปดสิบแปดจุดสี่ นะแถวๆนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว คุณจ๊อบนะคุณจ๊อบน่าจะมาเปิดนะ ราคาดัชนีให้เราดูก่อนนะว่ามีผลกระทบต่อจากนั้นยังไงบ้างนะครับ
โอเคครับผมก็ฟังผมนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเกี่ยวกับ Index เพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะ คือตอนนี้ที่สังเกตที่ผมเห็นเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยเราเริ่มเห็นว่าสัญญาณเนี่ย sideway ตรงนี้มันเริ่มมีแท่งเขียวใหญ่โผล่มาแล้วนะครับ เริ่มส่งสัญญาณว่าอาจจะมีลุ้นปรับตัวให้เล่นระยะสั้นได้นะครับผมใน time frame หนึ่งชั่วโมงก็จะมีแนวต้านอยู่นะครับผมถ้าสามารถทะลุไปได้ก็น่าติดตามนะครับผมในทำนองเดียวกันครับ เจ พี สองสองห้า วันนี้ครับผมก็เห็นแท่งเปิดแบบนี้มาแล้วนะฮะก็ถ้าจบวันแบบนี้นะครับวันพรุ่งนี้ก็น่าสนใจนะครับผม เอช หนึ่ง อันนี้เขา break out ไปแล้วนะครับผมถ้านักลงทุนท่านไหนสนใจก็สามารถรอติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้ครับรายการสรุปข่าวรอบโลกครับผมจะจบลงเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเทรดมีกำไรกันนะครับสวัสดีครับ